สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มขึ้นในเวลา 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำทุกท่านปฏิบัติธรรม ต่อด้วยพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพกองบุญต่างๆนะครับได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย โดยคณะท่านเจ้าภาพนะครับได้ร่วมกันกล่าวคำถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรกันภัคยา กัลยาณมิตรธินกร กัลยาณมิตรสตีเวน แมคโดนัลด์ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายนะครับกองบุญเผยแผ่ธรรมะผ่านระบบซูมออนไลน์ ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรปิยวรรณ กัลยาณมิตรเคนเนสมาลิน กัลยาณมิตรดาวัน กัลยาณมิตรทวีศักดิ์ กัลยาณมิตรอเล็กซ์ วงแหวนแก้ว พิธีถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคนะครับ ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรแพทย์หญิงวชิรพร กัลยาณมิตรจอแดนพิลึก ส่วนพิธีถวายกองบุญบุพเปตพลีอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติและผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานี กัลยาณมิตรสกอต ลอเรนเซน กัลยาณมิตรทองสารราชพงษ์และครอบครัว รวมไปถึงร้านยัมมี่ไทยด้วยครับ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานประธานกองบุญคือนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ โดยผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนผู้ใจบุญนะครับได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ เมื่อเสร็จสิ้นการถ่ายทอดสดงานบุญวันอาทิตย์ผ่านระบบซูมออนไลน์ สาธุชนได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจและเบิกบานใจในบุญ แม้ว่าสถานการณ์โรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ แต่ทุกท่านก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการของทางสาธารณสุขในท้องถิ่นโดยเคร่งครัด แล้วก็ยังได้ร่วมกันนะครับรักษาความสะอาดกายนำมาสู่ความสะอาดใจด้วย อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ